ขึ้นสูงสูง ลงช้าช้าตกใกล้ๆได้หลายๆ ขอให้ทีมงาน สอสิทธิโชคจงโชคดีสาม
สอสิทธิโชคนะครับ
สองหนึ่งไป
โอ้ควันอุดเอานะครับควันอุดเอาเลย ควันอุดเอามา
กับการเดินทาง
ว่าควัน
จากไฟหลุดว่า นอกจากจากของจริงแต่งตัวไว้ครับ
ควัน ก็ขึ้นบ่อค่อยงามนะครับ ขึ้นบ่อค่อยงามปานใด
ลางลงลูก สี่สิบห้า
อืม ตอนนี้คลื่นเริ่ม คลื่นเริ่มลดลงนะครับ
เดี๋ยวพี่เดินไปเก็บได้จ้องไป จ้องไว้จ้องไว้
จองไว้จองไว้สอสิทธิโชค สอสิทธิโชคนะครับบนฟ้า
จะเป็นหัวที่เดินเดินอยู่เด้อแล้วก็เข่าบังครับ
ตอนนี้ยังแล่นหนีควันนะครับเมื่อกี้นี้
ครับเป็นหมกไฟเอาหัวเป็นตัวถลาเด้อนะครับ
หัวถลาเล่นลมนะครับ
ครับแล้วก็บังพับ บังพับเด้อ
บังพับบังพับ
ครับตำแหน่งหางอยู่ไล่ขาวหน่อยๆนะครับ
ตำแหน่งขาวอยู่ไล่ขาวหน่อย
ครับหนักหัวหลายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเข่าเบรกขาวใหญ่ครับ เข่าบังแล้วบาดนี้
ๆเขาบังแล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
จ้องเข้าไปใต้ก้อนเด้อเพราะมัน
เดี๋ยวนะครับเมื่อกี้ควันมันมานะครับอยู่มุมเก่ายืนอยู่มุมเก่าแต่ว่าควันมัน ควันมันเริ่มเปลี่ยนทิศนะครับ
ครับเข้าบังครับ อ่ะหลุดหลอดหลุดหลอดออกมาก็ยังใส่หัวคือเก่านะครับ นี่พี่น้องยกมองขาวๆกับช่องน้ำเงินนี่สลับกันนี่นะครับ เป็นหมกไฟเล่าพับนะครับเจอเริกเจิก
ไฟเราพับ เจอแล้วเจอแล้ว
เจิกแล้ว ครับรับตัวดีดีครับวันนี้
นำตัวดีๆ
ไปเล่าพับนะครับ
เราพับนะครับ
นี่ใกล้ๆด้านซ้ายของหัวขาวหนูๆครับ ครับใส่หัวเอียงถลาล่อนอย่างเดียวนะครับ ครับโอ้น่าเสียดายครับ ลำตัวบินได้ ไปเกิดอุบัติเหตุด้านบนครับ อ
เดี๋ยวจะน้อยืหาแนวคิดนะครับ
ด ตึง
ตึงแล้ว
หนึ่งร้อยหกสิบสาม
รอไปละ หนึ่งร้อยหกสิบสาม เมื่อวานได้หกสิบสามนะครับ ในนามเด่นนภาเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ได้หกสิบสามมื้อนี้ได้ร้อยหกสิบสาม
บั้งไฟแม่เจอเริ่มเจอตลาด